นึกไม่ถึงว่าพีระมิดอาหาร 5 หมู่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ระบบเผาผลาญของคนยุคนี้เดี้ยง เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเรากินอาหารครบ 5 หมู่ทุกวันแต่ร่างกายพังมากกว่าคนรุ่นก่อน ทั้งอ้วนลงพุงเหนื่อยง่ายนอนไม่หลับ ความดันเบาหวาน ไขมันพอกตับดื้ออินซูลิน หรือแม้แต่ที่หลายคนพูดติดปากค่ะ ก็คือแค่ดมก็อ้วนแล้ว หรือว่ากินก็อ้วนอดก็ไม่ผอม เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าระบบเผาผลาญของเราเนี่ยกำลังเดี้ยงจากสิ่งที่เรากินตามตำราที่ไม่เข้ากับการใช้ชีวิตของคุณยุคนี้แล้วต่างหาก บอกก่อนนะคะว่าไม่ต้องเชื่อ แต่ฟังให้จบแล้วไปพิจารณาต่อค่ะว่าเห็นด้วยไหม สิ่งที่เคยถูกสอนว่าดีอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เหมาะสำหรับร่างกายเราในยุคนี้อีกแล้ว สิ่งที่เราเรียนกันตั้งแต่เด็กค่ะ ในตำราอาหารหลัก 5 หมู่ก็คือพีระมิดที่เน้นให้เรากินคาร์โบไฮเดรตเป็นฐานใหญ่สุดนะคะเพราะ 55-65% เนี่ยของพลังงานทั้งหมด เพราะว่าคนยุคก่อนเนี่ยตั้งแต่ปี 1970 หลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยคนต้องใช้แรงทำงานค่ะ เดินเยอะทำสวนทำไร่ใช้แรงเยอะค่ะ ร่างกายก็เลยต้องการพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตเยอะ แถมอาหารในยุคนั้นก็ไม่ผ่านกระบวนการแปรรูปเยอะเหมือนสมัยนี้ค่ะ กินมันกินเผือกกินข้าวโพดไม่ใช่กินขนมปังหรือว่าเส้นก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าตอนนี้ค่ะเรานั่งทำงานกันหน้าคอม 8 ชั่วโมงนั่งประชุมทั้งวัน เดินวันละไม่ถึง 3,900 ใช้สมองมากกว่าใช้แรง แต่ยังกินแบบคนที่ใช้แรงเยอะๆอยู่ทุกวัน อาหารที่เคยเหมาะกับคนใช้แรงก็จึงกลายเป็นภาระค่ะสำหรับคนยุคนี้ แถมอาหารในปัจจุบันค่ะ ก็มีการดัดแปลงตั้งแต่วิธีเริ่มต้นตั้งแต่เลี้ยงเลยจนมาถึงแปรรูปขั้นสุด น้ำตาลเพิ่มไขมันทรานแฝงแคลอรี่สูงแต่สารอาหารต่ำ ร่างกายเลยเริ่มส่งสัญญาณว่ามีบางอย่างที่มันผิดปกติค่ะ เช่น หิวบ่อยอ่อนเพลียน้ำหนักเกินทั้งที่กินน้อย เราลองคิดกันดูนะคะว่าอาหารที่เรากินปกติทุกวันนี้มันใช่อาหารปกติหรือเปล่า เพราะว่ามันทำให้ร่างกายเราผิดปกติ ถึงเวลาฟังร่างกายตัวเองมากกว่าฟังพีระมิดในตำรา เพราะพีระมิดของอาหารที่เราเชื่อเนี่ยมันขัดกับพีระมิดองค์ประกอบของร่างกายจริงอย่างสิ้นเชิง ถ้าเราส่องเข้าไปในร่างกายตามหลักชีววิทยาหรือที่เรียกว่า body composition เนี่ยจะเห็นว่าร่างกายของคนเราเนี่ยประกอบไปด้วยน้ำ 55-65% โปรตีน 15-20% ไขมันดี 10-25% เกลือแร่และแร่ธาตุ 4-6% คาร์บเนี่ยเพียง 1% ค่ะ อ้าว คาร์บแค่ 1% แต่พีระมิดอาหารที่เราเชื่อเนี่ยกลับบอกให้เรากินคาร์บ 55-65% ของพลังงานทั้งหมด ทีนี้ลองคิดดูนะคะว่าร่างกายเรามีคาร์บแค่ 1% ค่ะ แต่ว่าเรากินคาร์บเนี่ย 60% ทุกวัน แล้วจะไม่รวนได้ยังไง นี่คือจุดเริ่มต้นของความผิดปกติในระบบเผาผลาญค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยกินในสิ่งที่ร่างกายต้องการน้อย แต่กลับขาดในสิ่งที่ร่างกายต้องการมาก แล้วเราก็เริ่มเห็นโรคใหม่ๆที่เมื่อก่อนแทบไม่มีในเด็กค่ะ เช่นเบาหวานในเด็ก ไขมันพอกตับ ภาวะดื้ออินซูลิน ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดเพราะกินเยอะเกินค่ะ แต่เพราะกินผิดสัดส่วนทางชีววิทยาของร่างกาย ทีนี้มาดูกลไกการเผาผลาญที่เดี้ยงนะคะว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร ร่างกายเราเนี่ยมีแหล่งพลังงาน 2 แหล่งก็คือกลูโคสกับไขมัน และมีฮอร์โมนสำคัญที่ชื่อว่าอินซูลินค่ะ เขาจะทำหน้าที่ขนกลูโคสที่เกิดจากแป้งน้ำตาลที่เรากินเนี่ยให้เข้าสู่เซลล์เพื่อใช้เป็นพลังงาน และเมื่อเรากินแป้งหรือว่าน้ำตาลบ่อยๆ เยอะๆ อินซูลินก็จะหลั่งตลอดเวลา และเมื่อมีอินซูลินสูงขึ้นต่อเนื่องแบบนี้ค่ะ มันก็จะล็อกไขมันเอาไว้ไม่ให้ถูกเผาผลาญพอไขมันถูกล็อกร่างกายก็ไม่สามารถเอาไขมันที่เก็บไว้มาใช้เป็นพลังงานได้ กลายเป็นวงจรอันตรายค่ะ ก็คืออินซูลินสูง ดื้ออินซูลินใช้ไขมันเป็นพลังงานไม่ได้ อ้วนง่ายลดยาก ตอนนี้แหละที่เรียกว่าระบบเผาผลาญเดี้ยง แล้วหลายคนก็พยายามอดอาหารหรือว่ากินน้อยค่ะ แต่ยิ่งอดร่างกายยิ่งเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงาน กล้ามเนื้อลด ฮอร์โมนไทรอยด์ลด สุดท้าย ร่างกายใช้พลังงานน้อยลงกว่าเดิม พอเริ่มกลับมากินแค่เท่าเดิมนะคะ ทุกอย่างก็ถูกเก็บเป็นไขมันทั้งหมด นั่นคือเหตุผลที่เราได้ยินคำว่ากินก็อ้วนอดก็ไม่ผอม หลายคนอาจบอกว่าสมองต้องใช้น้ำตาลต้องกินคาร์บถูกค่ะ สมองต้องการกลูโคสวันละประมาณ 120 กรัมเท่านั้น แต่ถ้าเรากินคาร์บนะคะ วันละ 300-400 กรัมเนี่ย ส่วนเกินเหล่านั้นร่างกายต้องแปลงไปเป็นไขมันเก็บเอาไว้ที่ตับที่พุง และนี่คือจุดเริ่มต้นของวงจรเก็บไขมันที่ไม่มีวันจบ ร่างกายไม่เผาผลาญไขมันเพราะว่าอินซูลินที่สูงอะค่ะจะล็อกไขมันไม่ให้ถูกดึงมาใช้ ระบบเผาผลาญไขมันถูกปิดไปเรียบร้อยแล้ว ผลก็คือไขมันพอกตับดื้ออินซูลิน ร่างกายเราไม่ได้ต้องการอาหารเยอะค่ะ แต่ว่าต้องการสารอาหารที่ถูกต้องตามหลักชีววิทยาร่างกายที่ออกแบบมา นั่นก็คือโปรตีนคือวัตถุดิบหลักนะคะ ที่ใช้ในการสร้างและก็ซ่อมแซมร่างกาย ใช้สร้างเอนไซม์กล้ามเนื้อและภูมิคุ้มกัน ส่วนไขมันดีเนี่ยคือเชื้อเพลิงระยะยาวค่ะ แล้วก็เป็นส่วนประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์และสร้างฮอร์โมน น้ำคือตัวกลางของทุกปฏิกิริยาในร่างกาย ส่วนคาร์บเนี่ยคือพลังงานสำรองค่ะ ที่ร่างกายจะเรียกใช้เฉพาะตอนจำเป็นเท่านั้น แต่คนยุคนี้เนี่ยกลับกินแบบตรงข้ามกับธรรมชาติของร่างกายก็คือโปรตีนน้อย กลัวไขมันคาร์บล้น ผลลัพธ์ก็คือร่างกายเนี่ยเข้าสู่ภาวะพลังงานล้น โภชนาการขาด ฟังดูย้อนแย้งแต่ว่าจริงสุดๆ การฟื้นระบบเผาผลาญให้กลับมาทำงานไม่ได้เริ่มจากการอดค่ะ แต่มันเริ่มจากการให้สารอาหารที่ร่างกายต้องการจริงๆ นั่นก็คือน้ำ 2.5-3 ลิตรต่อวัน โปรตีน 1-1.5 เท่าของน้ำหนักตัว ไขมันดีประมาณ 2 ช้อนโต๊ะต่อวันค่ะ คาร์บเชิงซ้อน 1-2 ทัพพีต่อวันขึ้นอยู่กับกิจกรรมว่าใช้แรงมากน้อยแค่ไหน ส่วนวิธีฟื้นระบบเผาผลาญเนี่ยให้กลับมาทำงานนะคะ ข้อแรกเลยก็คือลดพวกคาร์บแปรรูปค่ะ เช่นพวกน้ำตาลเครื่องดื่มหวานขนมของแปรรูปต่างๆ ข้อที่2นะคะ เพิ่มโปรตีนเคี้ยวตามธรรมชาติ เช่นเนื้อปลาไก่ไข่ ข้อที่ 3 เติมไขมันดี เช่นอะโวคาโดถั่วเปลือกแข็งปลาแซลมอน ข้อที่ 4 ค่ะ ดื่มน้ำให้พอ เพราะว่าทุกระบบในร่างกายต้องใช้น้ำในการทำปฏิกิริยา ข้อที่ 5 นอนให้พอค่ะ เฉลี่ย 7 ชั่วโมงต่อวันช่วยซ่อมแซมร่างกาย ข้อที่ 6 นะคะ ขยับตัวทุกวันค่ะ เพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อ ข้อที่ 7 โดนแดดเพื่อเซตระบบนาฬิกาชีวิตในร่างกาย เมื่อร่างกายได้รับครบมาร่างกายก็จะ reset ฮอร์โมนแล้วก็ระบบต่างๆ ฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยจะสมดุลค่ะ ไขมันจะถูกปลดล็อก แล้วก็ระบบเผาผลาญเนี่ยจะกลับมาทำงานตามปกติอีกครั้ง น้ำหนักจะสมดุลโดยไม่ต้องอดไม่ต้องทรมาน หลายคนนะพอบอกให้ลดแป้งลดอาหารแปรรูปแล้วอะชอบถามกลับอะค่ะว่า แล้วจะกลับไปกินอาหารปกติได้เมื่อไหร่ อย่าบอกว่าอาหารที่คุณกินอะปกติ ถ้ามันทำให้ร่างกายของคุณผิดปกติ อย่าบอกว่าคุณสุขภาพดีถ้าร่างกายคุณยังมีไขมันพอกตับกล้ามเนื้อลดและพลังงานตกทุกวัน ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะต้องเอาวิทยาศาสตร์นะคะ กลับมานำการกินไม่ใช่เอาการตลาดมานำสุขภาพของเราอีกต่อไป อาหารปกติไม่ควรทำให้ร่างกายเราผิดปกติ ทุกคนว่าจริงไหมคะ ถ้าการกินแบบเดิมทำให้ร่างกายผิดปกติคำถามก็คือถ้ากินเหมือนเดิมต่อไปเนี่ยร่างกายจะเป็นยังไง ถึงเวลาที่ต้องปรับแล้วหรือยัง ถ้าใครนะคะอยากรู้ลึกกว่านี้ว่าระบบเผาผลาญของเราเนี่ยเดี้ยงตรงไหนและจะ reset ยังไงให้ฟื้น ตอนนี้พี่กุ้งเปิดคอร์สอวสานความอ้วนค่ะ คอร์สที่ไม่ได้สอนให้นับแคลค่ะ แต่สอนให้เข้าใจชีววิทยาร่างกาย เพราะเมื่อเราเข้าใจร่างกายตัวเองจริง ๆ เราไม่ต้องอดแต่จะกินอย่างเข้าใจและกลับมาสมดุลอีกครั้งสนใจคุยกับพี่กุ้งได้ค่ะ